มันจบสิ้นแล้วฮะ มันจบสิ้นแล้วสำหรับเกมมือถือของเรา วันนี้ผมได้กดเข้ามาดูใน Play Store มันจบสิ้นแล้วฮะ เพราะอะไร ในประมาณ สองร้อย เกมที่ผมเลื่อนดูอยู่นี่ มีเกม skibidi toilet ไปแล้วประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เกม ผมยังจำได้อยู่เลยว่าตอนผมทำอ่าซีรีส์เกม skibidi toilet ในมือถือเนี่ย มันแทบไม่มีเกม skibidi toilet เลยนะ แต่คราวนี้ฮะ ผมเลื่อนดูอันหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าโอเค คือมันไม่ถึงสองร้อยห้าสิบเกมที่ผมโม้ไว้หรอ <laughs> แต่ไม่แบบ นี่แค่เลื่อนมาแค่ร้อยอันดับมันก็มียี่สิบแล้ววะคือแบบหนึ่งในห้า วัด มันเกิดอะไรขึ้นกับ Play Store ที่เขาไม่คัดกรองเลยเหรอคือแบบใครจะทำเกมอะไรขึ้นมาก็ทำเลย แล้วก็ อย่างนั้นเลยเหรอ เพราะงั้น ไอ้ยี่สิบเกมเมื่อกี้ เองมาดีกว่า โอเคผมการสวัสดีครับวันนี้กับผมกระบัดนะฮะวันนี้เรามาอยู่ในซีรีส์เกมโทรศัพท์กันอีกเช่นเคย ก็อย่างที่เราก็คุ้นเคยกันดี อืม ในครั้งนี้ก็จะมาเป็นซีรีส์ของเกมมือถือ Skibidi Toilet part สองฮะ คือมึงมึงมาเยอะมากเลยอะจะเรียกได้ว่า part แรกนี่คือผมต้องค้นหาเนี่ยถึงจะเจอนะ แล้วก็เป็นเกมโง่ๆแบบเปิดเพลงอะไรเฉยๆอะแต่คราวนี้คือแบบ มันมาแล้ววะ บางอันนี่ก็ดูโง่ๆดูไม่เกี่ยวเลยนะ เออข้ามไปแล้วกันอันไหนดูไม่เกี่ยวเนี่ย โอ้ โอ้ what the heck มันล้นมาถึงอันนี้เลยเหรอ โอเคฮะ มา มาดูกันดีกว่าว่า เกมทั้งหมดที่ผมเห็นรวมไอ้นี่ด้วยเลยกันเอาบัตรคำคิกเกอร์ what Flappy อบัตคำเบิร์ด มาดูกันดีกว่าว่าเกมนี้จะเป็นยังไงฮะ ผมคงจะให้เกมไม่ถึงกับสองนาทีหรอกมั้งดูทรงแล้ว โอเคฮะ ไปเกมแรกเลย Mega War Skibidi with Camera คาแบบคาด้วยตัวคีด้วยนะ อะไรครับเนี่ย ฮัลโหล โอ้ โอ้กูคินว่ะเฮ้ย เชี่ยหัวปวด หัวปวดปวดหัวเลยว่ะ ไอ้คินแดกมากเลยอ่ะ อ๋อ กูก็เคยเล่นแล้วอย่างนั้นเกมแนวเนี้ย แต่อะไรครับเนี่ย กูเคยเล่นแล้ว กูจำได้เลย อืม แล้วก็ลากไปรวมกันใช่ไหมกลายเป็นอ๋อ อ๋อ อ๋อ ปัตตะคาม <laughs> เอาปัตตะคาม โอ้โห นี่สินะ มิติใหม่ของเกมมือถือฮะ นี่คืออนาคตของเกมมือถือ คนที่เล่นจะต้องสมองไหล แม้แต่ผมตอนนี้ก็ยังรู้สึกว่า คงจะเล่นได้ไม่นานมากเท่าไหร่อ่ะ โอ้ โอ้ เอาปัตตกรรม พอ โอ้โห มันเหมือนกันเลยอะเมื่อกี้เป็น Mega War คราวนี้เป็น Toilet War Skibidi with Camera เฮียใครจะแดก โอเค อาร์ ไอ โอ เค เฮ้ย มาดามกิกกี้อำเภอเมืองร้อยเอ็ด พี่กุ้งกดสิวร้อยเอ็ด What do you mean โอ้โอ้ what the fuck เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเฮ้ย อะไรอะ What อ๋อ เฮ้ย อะไร คิว อาร์ Camera แง่แอ ฮะ โอ้ข้าเสร็จกายล่าง ว้าว ผมสามารถที่จะเพิ่ม speed แล้วก็ attack speed ได้ Cameraman ฮะ วิ่งหนีแล้วก็เอาตัวรอด What จากใครอะ นั่นเหรอจากไอ้ตัวนั่นเหรอ ไอ้โง่ๆนั่นนะ โคตรกระจอกเลย <laughs> โคตรกระจอกเลย อืมเต้นไปหนึ่งที อืมที่ผมจะรับไม่รับก็ต้องมีโฆษณาอยู่ดีหรอวะเนี่ย แล้วดูโฆษณาลูกพี่กู เฮ้ย ไม่ได้แล้วนะอย่างเงี้ย โว้ว คราวนี้ดูตึงขึ้นเยอะเลยแฮะ อ่าฮะ Choose your role ไม่เอาอ่ะ อ่าฮะ ผมได้เป็น skibidi toilet
The skibidi toilet or creeper? Ja wybieram skibidi toilet. Nie lubię creeper.
นะ skibidi toilet อืมอืมไอพวกโง่ อืม skibidi toilet บีท อ่ะ cameraman creeper โอ้อ๋อผมฆ่าแล้วผมมันจะกลายเป็นเพื่อนผมพวกเพียกอะไรวะ พวกผมด้วยเหรอ เฮ้ย skibidi toilet โอ้โถเอ้ย ฆ่าหมดไม่สนลูกใครฆ่าหมดเลยฆ่าหมด อืม skibidi toilet โอ้โหมาทำงานกันเร็วดีแฮะ นี่เก่งกว่าผมเหมือนกันเนี่ยไอ้พวกนั้นอะ โอ้โห จบแล้วเหรอ ขอบคุณที่เล่น ได้โปรดให้คะแนนเราด้วย เฮ้ย เฮ้ย ผมให้หนึ่งคะแนน ปกติอะเวลาผมกดให้ห้าดาวอ่ะ มันจะเด้งผมไปที่หน้าเกมของมันเว้ยแต่ว่ากดให้หนึ่งคะแนน มันแบบ เฮ้ย ให้คะแนนเดียว อย่าเอาไอ้นี่ไปตรงหน้าเกมให้มาเล่นต่อ What นี่เป็นอย่างนี้เดียว ยังมันโคตรเอาเลยอ่ะ คือเวลาผมกดให้ให้ห้าดาวอ่ะ มันจะเด้งผมไปตรงหน้าเกมเลยเว้ยแบบ เอ้ยมึงให้ห้าห้าห้าดาวอ่ะมากดตรงนี้ดีกว่าอะไรวะนี่ late game โอ้โห ลูกพี่กู เหี้ยโคตรเอา ไม่จริงใจเลยโถ่เอ้ย Skibidi Toilet Monster รู้ what กูทำไมเมื่อกี้ผมเห็นหน้ามิสเตอร์บีทด้วยเหรอ คืออะไรวะ จี ที เอ Mode Boss Mode Mission อะไรคือ จี ที เอ เนี่ยมิสเตอร์บีทจริงๆด้วย อ๋อ กูเคยเล่นแล้ว กู กูเคยเล่นแล้ว โอ้ ลงมาจงโยง ไม่มันจ่อยยังวะ ใครวะเนี่ย อืม พี่มาเลยน้อง เฮ้ย เล็ง ยิงต่อย อุ้ยเก็บปืนไม่มีโครงกระดูกไง วิ่งมาเลย จี ที เอ โหมดจริงๆด้วย ทำไมน่าเล่นอย่างนี้เนี่ย นี่มัน masterpiece เลยนะ นี่มัน Game of the Year ฉันเลย เอ้ย เหี้ยกูโดน skibidi toilet โตเหรอ หันหลังก่อน มันหันหลังยังไงวะ skibidi toilet โตเบียด creeper creeper โอ้ โอ้กูมีสไปเดอร์แมนด้วยเหรอ creeper อืมยังไม่ยันกับพี่ไอ้น้องวิกูจะตายกูจะตายกูขอขึ้นรถหน่อย มาทำกันยังไงวะยังไงวะเนี่ยเฮ้ย creeper กูบินได้ด้วยเหรอ ผมกระโดด ผมต้องไปโหนใยแล้วฮะเพราะว่าผมเป็นสไปเดอร์แมนยังไงล่ะเฮ้ยจะตายก็โธ่มันควบคุมยากจังเว้ย แล้วหนึ่งขอเล็งขึ้นไปดีๆ skibidi toilet ไปแล้วอืมมามามาเดี๋ยวกูไปไหนเนี่ยอืม เฮ้ยอะไรเต้นเหรอเมื่อกี้เนี่ย อู้ what โอ้ มีพลัง The Flash ซะด้วยนะก็คือเคยเล่นก็คือกูเคยเล่นแล้วนี่หว่าหรือผมเคยเล่นแต่มันคนละคนละแบบกันวะ อะไรวะเนี่ยเอ้า กูไม่ได้กดดูไว้นะเมื่อกี้เนี่ยว่าแต่ฟาด เกมต่อมาครับ จี ที Skibidi ผมต้องไปเร็วนิดนึงเพราะว่าเกมมึงเยอะมากเลยอะ มึงเยอะจนมันล้นไปอีกจอหนึ่งเลยคิดดูแล้วกัน ถ้าเกมไหนที่มันเป็นรูปแบบเกมซ้ำกันนี่คือผมจะข้ามไปเลยนะโอ้ อะไรครับเนี่ย โอ้ย นี่มันไม่ใช่มันไม่ได้เหมือนเมื่อกี้มันคือ Battle Battle Royale วะ โอ้ลิจี้สัตว์เจ๊นะทำไมมันมีสไปเดอร์แมนเหมือนเดิมเลยวะเนี่ยทำไมกูลงช้ายังอะ ทำไมกูลงช้ายังอะ โอ้ เอาจริงมันทำได้แค่นี้ผมว่ามันมันก็สุดยอดเลยนะแบบมีตึกราบ้านช่องมีคนขับรถไปมามีอะไรที่มันดูเป็นธรรมชาติมากกว่านี้เออแค่นี้ก็ดูดีแล้วนะผมว่านะ ผมว่าเสร็จตัวก็คุมแล้วว่ะมันก็เล่นไม่ได้จริง skibidi toilet โต ตึก Let's go บอ เอาไงได้บ้าง ปล่อยพลัง โอ้มีคนเดินด้วยเป็นคนหัวกล้องเหมือนเดิมด้วยคนคนรถไปไหนวะเฮ้ยได้มัน skibidi toilet จ้ามึง กูยิงกูยิงกูยิงโอ้ยว่าแต่ อะไรอะ แล้วกูยิงปืนเอากูยิงไม่หยุดเลยเอา จาก skibidi toilet อืม จี จี โอ้ลำแสงเลเซอร์ งั้นแสดงก็แสดงว่าผมเป็นสไปเดอร์แมนได้ด้วยดิ แต่วะ เฮ้ย ไปแล้วอืมสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนจะอยู่ที่ไหนมึงก็เกมเมื่อกี้เลยนี่วะ เฮ้ยกินออกมาฮะ แต่ว่ามันก็เจ๋งดีนะคือเขาทำเกมประมาณนี้ได้อะ แบบมีตีตึกร้านช่องมีตัวอะไรมาวิ่งพุ่นพ่านเต็มไปหมดอะ มันก็ดูพอเล่นได้อยู่สำหรับคนที่มีโทรศัพท์แล้วก็ไม่รู้ดิอยากจะหาเกมเล่นค่าเวลาตอนนี้มีเน็ตอะไรมันเนี่ยพวกเกมพวกนี้น่าจะเป็นเกมที่มันไม่ใช่ในสักเกมเลยเหรอฮะเพราะว่าถ้าใช้เนี่ยมันก็จะดูโฆษณาเรื่อยๆอะไรประมาณนี้เนี่ยชื่อยาริส เอ ที วี เนี่ยเห็นไหมเนี่ย เอ ที นี่ Big Motor เนี่ย เฮ้ยอีกแล้วเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวคราวนี้คราวนี้ผมเป็นสไปเดอร์แมนแต่เต็มตัวโอ้โหท่าโดดมันโคตร อะไรวะเนี่ยเฮ้ย What the heck นี่มันฉากเปิดสไปเดอร์แมนชัดเลยอะ มาไล่น้องโอ้โหเกมเหมือนเดิมสามเกมรวดเลยอะไรครับเนี่ยวิ่ง อ๋อฉันมาแล้วอะไรคือโอ้ ตะกี้ไม่ได้ต่อยเล็ด โดด มันโดดมันรู้กิ๊กกี้วะ ยิงใหญ่ มันต่างกันจังเนี่ยอุ้ย มันต่างกันเพราะว่าเกมนี้ผมปีนตึกได้ โอ้ my god แต่มันจ็อกเกอร์เดียว มึงก็ยังอุตส่าห์ทำ cutscene มาเนาะ ไอ้จ็อกเกอร์โอ้โหแล้วเปิดมาคือชู่เลยเหรอชู่ทู่ทู่กูเตะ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 เซียมากูเตะเชี่ยบัตรคุณธรรมบัตรเครื่องควายอุ้ย มันทำมารู้ดีเนี่ยแอนิเมชั่นโอ้ต่อยต่อยอืม one punch กูเตะให้โดนบ้างได้ได้ไหมเนี่ยฮัลโหล เรื่องมึงเยอะจังอะลูกพี่มึงตายแล้วเฮ้ย โอ้ถ้าท่าอย่างนี้อยู่อยู่ใน Free Fire นี่แบบว่าเด็กชอบมากเลยผมว่านะท่าแม่งดูโคตรเท่อะ เฮ้ย cutscene อีกแล้ว ว้าวอุ้ยมี quick time event ด้วยอะคุณคิดดูแล้วกัน อ๋อ กูโดดสับคอไปหนึ่งทีแล้วก็เตะเตะอีกหนึ่งทีไปโยไปน้องโธ่ ไอ้โอ้วิ่งหนีแล้วปล่อยให้ลูกน้องจัดการ ฮะ มีเพชรด้วยเหรอ What เอางี้ ไม่ว่าเกมไหนก็ตามทุกครั้งที่โฆษณาขึ้นครั้งแรกผมจะปิดทันทีเลยเว้ยไม่ว่าผมจะเล่นหรือยังยังยังไม่เล่นก็ตามเอ้ยเอาเอาว่าเล่นๆไปก่อนแล้วกันเนาะเออ มันจะมีบางอันนี้มันอุบาทแล้วมันขึ้นตั้งแต่ยังไม่เล่นอ่ะ เฮ้ยทำไมหน้าโหลดมันคุ้นๆวะเนี่ย นี่ไง นี่ผมยังไม่เล่นเลยเนี่ย นี่ผมเอาตามมาคือที่กูปิดเกมไม่เลยนะโอ้ก็นึกว่าผ่านมาหลายเดือนแล้วนึกว่าเกมมันจะมีคุณภาพสักเกมบ้าง อุ้ยคราวนี้มัน first person ฮะคุณคิดดูแล้วกัน มีหลายเกมมีหลายเกมที่คุณเลือกเล่นด้วยนะ แล้วทำไมผมไม่มีปุ่มเดิมวะเนี่ยแป๊บนึงนะขอใส่ปุ่มเดิมทำเป็นเล่นไป มีวิ่งเร็วด้วย อย่า what <laughs> มันต่างกันยังไงวะเนี่ยมันมีเกมที่ผมเล่นอย่างนี้มันจะเออโอ้โห แม่เอ้ยโฆษณากูฟี่แอดมาดักกูอีก เฮ้ยคุณคุณอ๋อโอเค จะพูดไม่ขาดคำเลย คิวคาเมล่า ใช่จะใช่จริงด้วย ก็คือสลับฝั่งแล้วก็เล่นอย่างนี้ไปเรื่อยผมก็จะเล่นไปฝั่งนี้แล้วผมก็จะฆ่าทุกคนไอ้พวกฝั่งนู้นก็ยังโง่ๆ watch out อะไรวะ watch out อะไรดูกูไว้น้อง watch out เรียกผมคนเดียวเลยเหรอ พอ Toilet Battle อะไรวะเมื่อกี้นี้ ถ้ายังมันจะมีสักเกมได้ไหมที่มันแบบมีสไตล์ที่มัน unique แตกต่างกันออกไปเนี่ย ทำไมมันมีแต่เกมโคลนไปหมดเลยวะ เครียดเลยกู อันนี้อะไร โอ้ โว้ว โว้ว เป็นแนวไอ้นี่เหรอ Tower Defense เหรอ เฮ้ย เอาแล้วกูปิดทางตัวของเอ้า อะไรวะ ปิดทางทีมตัวเองกูคิดอะไรอยู่เนี่ย ชี้เป็นแนว Tower Defense จริงด้วย เออแบบนี้ค่อยดูน่าเล่นขึ้นมาหน่อยแฮะเออผมว่านะ แบบเออมันก็เป็นสไตล์แบบเล่นง่ายๆธรรมดาธรรมดาเนี่ยอย่างอย่างน้อยมันก็เหมือนกับไอ้เกมที่ผมเล่นมาเมื่อกี้ มันโง่อย่างวะเฮ้ย อ้าวจบแล้วเหรอ โอเคโฆษณายังคาดได้อยู่ โอ้ โอ้ ไม่เอ้ย สองอันเลยเหรอ ยังไงเปล่า ยังให้โอกาสแล้วยังให้โอกาสได้ไข้กูจะขึ้นแล้วเนี่ย เฮียปวดหัวเลย โอเคผมยังให้โอกาสผมต้องการตรงไหนวะ การตรงนี้ใช่ไหมก็ไล่อย่างนี้ไปเลยแล้วก็ไม่ต้องมีดอกมั้งไอ้พวกที่มันระยะระยะประชิดอะ แค่นี้ก็เกินพอแล้วเฮ้ยอะไรอะคลิกอ๋อได้นี่มา มาใส่โอ้เต็มเปี่ยมเลยเหรอ โอ้โหอย่างนี้ก็ easy แล้วปะ พวกนี้มันกระจอกเกินอะ เฮ้ยเดี๋ยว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 ทำไปเล่นไปทำไปเล่นไป ทำไปเล่นไป โอ้กระจอกกืด กระจอก แม่งไม่ครับ ไม่ครับไม่กระลาไปนู่นได้หรอปะเนี่ยเชี่ยเอ้ย โอ้กูเครียดเลยวะ กูเครียดเลยพอดีกว่าโอเคเกมเมื่อกี้ก็มันก็ดูดีจริงนะแต่พอพอเหอะ โอเคฮะ Monster ออะไรวะคันเนี้ย เฮ้ยกูจะเล่นจบตอนไหนเนี่ยกูจะเป็นโรคประสาทแดกไปก่อนหรือเปล่าโอ้ฮะอะไรอะคืออะไรวะ อะไร ฮะ วัด เอาไปเกมแนวเป็นแค่เกมแนวสร้างอะไรสักอย่างหนึ่งเฉยๆเหรอ มี <laughs> ผมว่าดูโฆษณาพวกนี้มันเทิงกว่าที่เล่นเกมกันเนี่ยดูดิเอ้ยกลัวกลัวอุ้ยเด็กมันกลัวแล้วเด็กเป็นคนจะชอบไม่ใช่เหรอเฮ้ยไม่น่าผีโผล่มาจากโถขี้ไอ้แม่ เอาอะไรนี่เป็นนอนเกาไข่ว่าแต่ ถามจริง เออแต่ไม่มาเทิงกว่าเกมจริงนะเอาจริงนะ คุณไม่นั่งดู ad นี่ยังจะมาเทิงกว่าเกมอีกอะ ad นะ โอ้เหมือนเมื่อกี้เลยลูกพี่เอ้ยไม่เหมือนเมื่อกี้เลย ไม่เหมือนเมื่อกี้เลยมันต่างกันยังไงวะเนี่ย custom เฮ้ย นี่มันตัวนี้นี่หว่าผมจำได้เลยมันคือมันชื่อว่าอะไรนะ โอ้ทำไมมันน่าดูโง่เลยวะ วัด วัดตับ กูจะออกจากแอปไปนะเมื่อกี้เนี่ยเฮ้ยมันจะจบตอนไหนวะเดี๋ยวผมรู้สึกว่ามันจะไม่มีทางจบเลยว่ะ ผมรู้สึกว่าคนผมไม่จะตายก่อนหรือว่าอะไรที่อย่างก่อนอะ โอ้ คราวนี้เป็นภาพ Roblox ไปเลยฮะเอามาดูเลยดิ นี่กูยังไม่ได้เล่นเกมเลยนะมึงมาเลยเหรอ โอ้เหมือนกันเลยเหมือนกันเลยแค่เปลี่ยนภาพเป็นเลขโอ้โหแล้วด่านเหมือนกันเลยด้วยเปลี่ยนภาพเป็น Roblox เฉยๆอ้าอปตกรรม ไปต่อ นี่ใช่ไหม ที่อปตกรรมของแท้เลยเนี่ย ไม่ใช่คำว่าความฟินแต่ว่าคำว่าความทรมาน toilet เอ้ยอะไรอ่ะ จะบอกได้ว่าลูกพี่กูเยี่ยวลงไปในโถแล้วมี What ว้าว นี่แบบฝันร้ายของจริงเลยเนี่ย เฮ้ยมันทำมาดูดีอ่ะมันทำมาดูน่ารักดีอ่ะ นี่จะเป็นอีกหนึ่งเกมที่เหมือนกับเกมเมื่อกี้ก็ได้ที่แนวดู โอ้ โอเคนะ โอเคนะก็โอเคนะอะไรลูกพี่เอามีมีกระดาษเช็ดทอกมาที่ขี้อ่าฮะเดี๋ยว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  ว้าว God ไร แค่นี้เหรออ๋อว่าแล้ว What do you mean บัดนะ ผมวาดรูปด้วยเหรอ โอ้ โอ้ อันนี้เป็นหน้าคนกับด้านฮะหน้าคนกับด้านอย่าคิดเยอะ โถ่เอา เซ็งว่ะ แม่งหลอกกูอีกแล้ว มันก็โอเคนะผมว่านะเป็นไงมีเอาทีมไม่ด้วย ฮ่าฮ่าคราวนี้ข้าก็มีทีมแล้วไอ้น้องไม่กลัว บอกเลยกูวิ่งชนเลยเป็นไงจอกเกิน ต่อยทุกทางเลยต่อยทุกอุ้ยไอไอตัวแมงมุมมันน่ากลัวจริงว่ะอะไรวะน่ะ เฮ้ยผมว่าเกมเนี้ยถ้าเกิดว่าจะเล่นสักเกมหนึ่งในในเกมพวกนี้ผมว่าเกมนี้เป็นอีกเกมนึงที่เล่นได้เว้ยดูเล่นเพลินดีแล้วก็สไตล์เกมก็ดูน่ารักดีด้วยนะ God right อีกแล้วเหรอเอาสาวกูมายั่วกูอีกแล้วเหรอ อู้ ไม่ไหว Skibidi Toilet Survivor ไอ คิว อะไรวะเออชื่อเกมชื่อเกมไม่ทำกูโคตรงงเลย Dragon Game Studio โอ้ชื่อเกมก็บ่งบอกถึงความเป็นเป็นเป็นจีน เป็นจีนแล้ววะเนี่ยอ๋อคล้ายๆเป็น Vampire Survivor เฮ้ยถ้าเกมนี้ก็ได้เล่นอย่างนั้นน่ะเออถ้าเป็นแนวเป็น Vampire Survivor เกมนี้ก็ดูดีอย่างนั้นน่ะ ถึงถึงมันจะเป็นถึงมันจะมี Vampire Survivor อยู่แล้วในเกมมือถือก็เถอะถึงมันจะมีเกมหลักมันอยู่แล้วแต่ว่าเออถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนบรรยากาศดูมาแบบโอ้ดูดิ เฮ้ยมันก็เล่นได้นะงั้นน่ะ เฮ้ยทำไปเล่นไป เออมันก็เล่นได้นะถ้าเกิดว่าคุณอยากจะลองเปลี่ยนบรรยากาศจากแนวที่มันแบบจริงจังจริงจังอย่าง Vampire Survivor มาเกมนี้ดูอะ ดูดิ ดูไม่แย่เลยนะ อืม เพราะผมก็ได้โหลดโหลดโคโลคัพมาด้วยเมื่อกี้เนี่ยอยากจะมาลองเล่นดู แบบเปลี่ยนแนวจาก Vampire Survivor อะไรประมาณเนี้ย เฮ้ย ก็ไม่แย่นะงั้นอ่ะเอา นี่ผมก็พูดเองนะว่าถ้าเกิดมีโฆษณากูกูจะปิดเกมบางทีแต่กูก็ยังให้ให้โอกาสที่พวกนี้อยู่ ผมก็ยังมีคนดีอยู่นะยังมีความเป็นคนดีอยู่บ้างนะเฮ้ยอะไรอ่ะนั่นนั่นนั่นอะไรอ๋อเรื่องของ กูตึงแล้วอย่างนั้นน่ะดูดิ มีอ้าว ระเบิดลงของกูแล้วก็หายไปเลยเหรอ เหี้ยทำพิษวะ อืมหุยโอ้ยิงโคตรรัวเลยคราวเนี้ย มาเถอะไอ้น้อง พี่ต่อให้หมดเลย เฮ้ยโอเคผมว่าเกมนี้เพลินเอ้า แล้วมัน อ๋อ increase damage effect radiant โอเคอะ เหมือนเราจะมีไอ ถ้าเรียกใน Vampire Survivor ก็จะเป็นไอ้นี่ใช่ไหมไอหัวหอมอ๋อ ให้อีกรอบหนึ่ง ให้อีกรอบหนึ่งด้วยความที่กูยังเล่นเพลินอยู่กูเลยให้โอกาสมึงนะ แต่ถ้ามาอีกรอบหนึ่งนะ กูจะปิดเกม บอกเลยไม่โม้ด้วย อะไรอ่ะมือมือด้วยเหรอเฮ้ยมีด้วยแปลกๆด้วยฮะ โอ้โหมีหัวหอมอยู่ด้วยเนาะมันให้มาตอนตอนตอนเริ่มเกมเลยดูดิ เนี่ย ขยายระยะไม่มีใครเข้าใกล้ไม่ใช่ไม่ได้มีตัวใหม่มาเลยวะปกติมันแค่หนึ่งนาทีกว่ามันก็มันก็ยังมีตัวใหม่แล้วไม่ใช่เหรอ อันนี้ knockback เหรอ increase knockback โอ้โคตร god เลยว่ะตอนเนี้ย นี่ โอ้เพลินนะเพลินนะตัดอย่างเดียวเลยโฆษณาพูดจริง อย่างเดียวเลยที่ผมขัดใจกับเกมพวกนี้คือโฆษณา โอ้ อะไรทำไมผมมีเลเวลหนึ่งเลเวลศูนย์เต็มหมดเลยวะเนี่ยมันคืออะไรเฮ้ยตัวใหม่เริ่มมาแล้วเหรอเมื่อกี้เนี่ย ยังเลยนี่หว่า increase หก critical rate per level เอาเอาเอา โอเคฮะ มันสนุกก็จริงแหละแต่มึงมึงมึงบ้าหรือเปล่าที่มึงจะให้โฆษณาเขาทุกอันเลยเหรอเกมนี้โอเคผ่าน เมื่อกี้มีเกมนี้โอเคเกมนี้โอเคเกมนี้โอเค ในเกมหมอนี้มีสามเกมที่เล่นได้โอเคแล้วฮะ เกมล่าสุดนี้ก็เล่นสนุก มาเกมต่อไป ให้มันจบที่รุ่นนี้ อะไรอีกแล้วอะ What อ๋อ อ๋อ แล้วขนาดก็ก็ก็โอเคนะถึงสไตล์การเล่นบรรยากาศก็เลยแต่ว่ามันก็ unique ดีอ่ะ นั่นคืออะไรวะเนี่ย เอาจะทำไมคุณ คือไม่มีจำกัดความยาวเลยเหรอ ถ้าเกมแบบเนี้ยมันควรจะมีจำกัดความยาวไว้ให้เราแบบได้คิดอะไรประมาณเนี้ยอันนี้คือกูจะยาวเท่าไหร่ก็ได้เอาอะไรครับเนี่ยฮัลโหล โอ้ อะไรคือ อะไรคือไอ้นี่ทองวะคืออะไร แต่ผมเห็นตั้งแต่เกมตั้งแต่ตั้งแต่มีมีสองมีเกมก่อนแล้วบ้างที่มันมีทิชชู่ทิชชู่ทองเนี่ย โว้ว เฮ้ย เฮ้ยอ๋อนึกว่าผมจะได้เล่นไอ้นี่ มึงกลัวมึงกลัวกูได้ยังไงวะนี่กูเป็น นี่กูมีเครื่องซักผ้าแมนด้วยนะ ผมไม่ใช่ตัว Skibidi Toilet Man ด้วย โว้ว What ไอตัวบอสมึงกลัวกูได้ไงเนี่ย โอเคพอ พอพอแล้วคือโฆษณาทุกเทปแบบโฆษณาแทบร้อยเปอร์เซ็นต์คือแม่ Skibidi Toilet หมดเลยอะ อะไรครับเนี่ย นี่คือ Skibidi Toilet เป็นยึดครอง Play Store ไปแล้วใช่ไหม แค่จะเป็นหุ้นส่วนกันแล้วอะตอนนี้ผมว่านะ เอ๊ะไม่เหมือนคุ้นๆว่ะ โอเค เอ้ย เกมไหนก็ดีนะเพื่อนนะถ้าเกิดไม่ไม่ไม่เป็นผู้สร้างคนละคนเนี่ยผมจะให้อภัยแต่ถ้าเกิดว่าเป็นผู้สร้างจากกันเนี่ย คุณเลื่อนให้เกมมันกากทันทีเลยนะ เกมมันโอเคแล้วมันจะสร้างอีกแบบนี้ทำมาทำไมเนี่ยแล้ว <laughs> แล้วผมกดกดเข้าเอาบัตรคำมาแล้วเมื่อกี้นี้ อ๋อ what โอ้โหเชียดผมเคยเข้ามาเล่นแล้วเหรอ ทำไมมันมีสี่สิบสี่ล้านแล้วอ่ะเดี๋ยวนะหรือว่าผมไม่เป็นต้องเข้ามาเล่นคือแบบผมออกไปมันก็มันมันก็มันก็ run ให้ auto เดี๋ยวนะหกล้านสี่โอเค หกล้านสี่ถ้าเกมทั่วไปเนี่ยมันจะไม่มีทางขึ้นล้านห้าแน่นอนหกล้านห้า ดูดิ นี่คือแค่กูโหลดมาคือมันก็ run ให้กู auto แล้วเหรอ นั่นมันขึ้นจริง อ๋อ อปัจจกรรม โอ้โหแล้วมันเป็นเกมแนว clicker จริง แล้วคือมันก็เยอะเหมือนไอไอคุกกี้ clicker จริงนะมีคูณสองโบนัสด้วย โอ้ ให้ดูให้ดูโฆษณาเพื่อเอาคูณสอง โคตรขี้หมูเลยว่ะ <laughs> โคตรขี้หมูเลย
Yes, chick.
โอ้
Yes, thank you so much. Thank you.
<laughs> มีมีมีร้องเพลงด้วยเมื่อกี้นี้
Just what I need to bust.
เออ
When they just be what I need to bust.
What the
You want this nut?
<laughs> One is done.
You want this nut?
<laughs> โอเค
You want this nut?
โอเคกูรีบไปก่อนไม่จะติดเหลืองดีกว่าฮะไม่ไหวไม่ไหวเชี่ย อ๋อเป็น Flappy Bird จะเป็นอมตะคำ Bird แล้วเพลงเหมือนกันเลยด้วยนี่เป็นคนสร้างจากกันปะเนี่ย โอ๊ย <laughs> แล้วอะไรเนี่ย get ready เฮ้ยขึ้นฟ้าไม่ได้ด้วยเหรอ งั้นผมก็ขึ้นฟ้าทุกอันเลยดิ แบบว่ามันจะมีแบบไอ้พวกนี้คือมันไม่ไม่ไม่ได้ถึงข้างบนปะผมก็แบบ ฟิว เอาเอาบอลทุนัท โอ้ย พอ มาฮะอีกสามเกมสุดท้ายก่อนที่คุณจะได้ปิดคลิปแล้วก็ไปกินยาแล้วก็นอน Jesus โอ้ยไม่รู้อะเกมมันซ้ำกันแน่ๆเลยอะไม่ไม่ไม่มีทางอะโอ้มันซ้ำกันแน่ๆเลย ที่กูจะร้องไห้เลยเนี่ย อะไรวะ อ๋อ อ๋อมันเหมือนกันมันเหมือนกับไอ้ไอ้ไอ้ที่ผมยืดคอแต่อันนี้มันจะกลายเป็นการควบคุมแล้วก็ดึงมาโดนฆ่าแทน อ๋อควบคุมแล้วก็โดนดึงไปให้ไปให้โดนฆ่า โอเค ถึงมันจะดูโง่ๆก็เถอะแต่ก็ก็โอเคแหละ โอ้ย ไปพอ Mega Toilet อืม ผมว่าจะเป็นเกมที่ดี มันเป็นเด็กด้วยเหรอเชี่ยแล้วเป็นเด็กด้วยเหรอ ไอ้หัวเด็กไม่โคตรเคิร์สเลยอ่ะ เออ มาต่างกันจากเกมแรกที่ผมเล่นวะเนี่ย อือฮะ โอ้แล้วหัวเด็กมึง แล้วผมรักไปใส่ด้วยกันโอ้ โอ้โตขึ้นมา พอเกมสุดท้าย เว้ยกูเห็นกูเห็นหน้าปกเกมเมื่อกี้แล้วผมว่าใช่ มันเหมือนกับไอเกมเมื่อกี้ป่ะ โอเค ก็โอเคสำหรับวันนี้กับเกมมือถือของ Skibidi Toilet นะนั่นน่าจะ part สามแล้วผมจำผิด part แรกเนี่ยที่ผมเล่นไปมันไม่มีอะไรส่วน part สองเนี่ยมันเริ่มมีอะไรพวกนี้แล้วแต่มันก็ยังดูโง่อยู่ part สามมา มันก็ยังดูโง่อยู่ดี ก็โอเคสำหรับวันนี้กับเกมมือถือของเราใน part ที่สามของ Skibidi Toilet เนาะก็ขอตัวลาไปก่อนด้วยกันฮะเรียกได้ว่าคือช่วงนี้นี่คือ Play Store มันยึดครองกูลิ้นพันเลย Skibidi Toilet มันยึดครอง Play Store แล้วอะเออ สำหรับคนที่อยากไปลองหาเกมพวกนี้เล่นดูก็ตามชื่อเลยฮะมันทิ้งลิงก์ไม่ได้เนาะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ผมเชื่อเลยว่าอีกสามเดือนข้างหน้าหนึ่งร้อยอันดับแรกของ Play Store มันจะเป็นเกม Skibidi Toilet หมดเลย เชื่อผมดิ